สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายอบชวนเที่ยวนะครับในวันครับ ในคลิปนี้กับผมขอนำเสนอ ตำนาน วัดพระธาตุดอยนางแล ซึ่งตั้งอยู่หมู่ห้าตำบล สันทรายอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่ง มีประวัติอันยาวนาน ตั้งแต่พระเจ้าแสนคำ ลือ ซึ่ง มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์และเป็นที่เคารพของชุมชนในท้องถิ่นนะครับ แล้วเราจะเป็นยังไงนั้นไปฟังได้แบบนี้ครับ ตำนานดอยนางแล อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ดอยนางแล บ้านสันปงหมู่ที่ห้า ตำบลสันทราย อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ประวัติความเป็นมา พระธาตุดอยนางแลเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ของพระเจ้าแสนคำลือ เป็นโบราณสถานที่เก่าแก่และมีความสำคัญ ทางประวัติศาสตร์และเป็นที่เคารพ นับถือของชุมชน ในท้องถิ่นมี ประวัติความเป็นมาตั้งแต่ยุคสมัยพระเจ้า พรหมมหาราชผู้กอบกู้ บ้านเมืองกลับคืนจากขอม ที่ ยึดครองอาณาจักรล้านเจ้าของไทย ในปีพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อมา พระเจ้าพรหมราชได้สร้าง เมืองให้พระราชโอรสไปปกครองชื่อเมือง เวียงหินนคร พระเจ้าทรงปกครองไพร่ฟ้า ด้วยรัฐ ทศพิธราชธรรม บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขประชาราษฎร์มีความจงรักภักดี เคารพบูชาประดุจเทพเจ้า หลังจากพระเจ้า พรหมมหาราช ได้เสด็จสวรรคต เวียง หินนครเมืองลูกหลวง ตกอยู่ใต้การปกครองของพระเจ้าแสนคำลือ พระโอรสองค์ที่เจ็ด ใน วงเล็บคือ พระเจ้าพรหมราชมีโอรสอยู่ แปดพระองค์ พระธิดาสองพระองค์ พระองค์ได้ปกครอง ด้วย หลักทศพิธราชธรรม เจริญรอยตามพระราชบิดา บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขแล้ว เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็บังเกิดขึ้นคือ ดวงแก้วชฎาเมืองได้เกิด สูญหายค้นหาจนทั่ว ไม่พบที่ใดเลย พระเจ้าแสนคำลือทรงพิจารณาโทษของ พระองค์เองด้วยการสละ ราชสมบัติให้ พระเจ้าแสนหวีผู้เป็นพระ อนุชาหรือน้องชายของพระองค์ ทรงปกครองสืบต่อไป ส่วนพระองค์ได้เสด็จออกผนวชเป็นพระดาบส นุ่งขาวห่มขาว อยู่บนภูเขาด้านทิศตะวันตก ของเวียงหินนคร ก่อนเสด็จออกผนวช พระนางเจ้าศรีโสดา พระ ราชชายาของพระองค์ ขอติดตามเสด็จออกบวชผนวชด้วย พระเจ้าแสนคำลือไม่ทรงอนุญาต ได้ตรัสห้ามกลัวพระชายาจะไป ตกทุกข์ลำบากและกลัวชาวเมืองจะครหานินทา จะทำ การบำเพ็ญพรหมจรรย์ของ ของพระองค์มัวหมอง พระนางเจ้าศรีโส ศรี สุชาดา ทรงห่วงใยในพระ สวามี มากจึงตัดสินพระทัย ไปอธิษฐาน บวชศีลจารินี บำเพ็ญเนกขัมมบารมี อยู่บนหอคอยกลางใจ เมืองเวียงหินนคร บำเพ็ญพระราชกุศล เพื่อเสริมพระบารมี ให้พระเจ้าแสนคำลือดาบส ให้พ้นจากวิบัติกรรม พระนางทรงบำเพ็ญบารมีขั้นสูงสุด คือปรมัตถบารมี ไม่เสวยพระกายาหารติดต่อกัน นานถึงสิบสองวันจนในที่สุด พระหทัยวายสิ้นพระชนม์ บนหอคอย พระเนตรทั้งสองไม่หลับ ยัง จ้องมองไปยังภูเขา ซึ่งพระสวามีของพระนาง ทรงบวชอยู่ เวลาต่อมาพระเจ้าแสนหวีได้ถวาย พระ เพลิงพระบรมศพของพระนาง ปรากฏว่าพระอิฐของพระนางกลายเป็นพระธาตุ ได้อัญเชิญขึ้นไปถวายพระเจ้าแสนคำลือ ดาบส พร้อมกับได้เล่าเรื่องราวต่างๆของพระนางเจ้า ให้ฟัง พระเจ้าแสนคำลือ ดาบสซาบซึ้งในความจงรักภักดีของพระนาง จึงรับสั่งให้สร้างสถูปเจดีย์ขึ้นบนยอดเขา และเพื่อบรรจุพระอัฐิของพระนางไว้เป็น อนุสรณ์ ต่อมา ชาวบ้านจึงเรียกพระนามสถูป เจดีย์ องค์นี้ว่าพระธาตุดอยนางแล สถานที่ปฏิบัติธรรมของ พระเจ้าแสนคำลือดาบส จึงเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของพระธาตุดอยนางแล สืบมาจนถึงทุกวันนี้ ราวๆต้นฤดูฝนของทุกปีจะมีการสรงน้ำพระธาตุ หรือขึ้นธาตุ ทุกปีเพื่อให้เกิดความ เป็นสิริมงคลแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ในงานนั้นจะจัด ให้มีการสรง น้ำพระธาตุ การแข่งขันจุดบั้งไฟ และ มหรสพ ต่างๆอีกมากมาย มีข้อมูลเพิ่มเติมว่า พระยาแสนคำลือ เป็นผู้สร้างวัดมนดอยนางแล และวัดพระธาตุกลางใจเมืองก่อน พระยากือนากษัตริย์ เชียงใหม่องค์ที่หก สันนิษฐานว่าวัดคงกลายเป็นวัดร้างก่อนที่ พญา กือนาจะสร้าง เนื่องจากในอดีต วัดต่างๆจะสร้างด้วยไม้ จึงผุ พังได้ง่ายอีก ทั้ง ทำให้ไม่ ทำการจารึกไว้ ไม่ได้ คนทั่วไปจึงเข้าใจว่าผู้สร้างวัดพระธาตุกลาง ใจเมืองหรือสะดือเมืองครั้งแรก คือพญากือนา ทั้งนี้วัดพระธาตุกลาง ใจเมืองถือเป็น ใจบ้านใจเมืองของเมืองพร้าวมาตั้งแต่อดีต จึงสมควรให้ความสำคัญ เป็นศรีบ้านศรีเมืองสืบไป เทศกาลพระธาตุดอยนางแล สำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานดอยนางแล มีการจัดประเพณีสรงน้ำพระธาตุดอยนางแลขึ้นทุกปีประมาณเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายนของทุกปี ตามประเพณีโบราณเพื่อสักการะบูชาให้เกิดความเป็นสิริมงคล ซึ่งในงานจะจัดให้มีการสรงน้ำพระธาตุ การแข่งขันจุดบั้งไฟ และมหรสพต่างๆมากมาย เรื่องต่อมาครับ คือเรื่องพระนิกรกับวัดพระธาตุดอยนางแล คือมีเรื่องอยู่ว่าผู้สื่อข่าวได้รายงานเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่สำนักปฏิบัติธรรมพระธาตุดอยนางแล เลขที่ สองร้อยสาม หมู่ห้า ตำบลสันทราย อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ญาติพร้อมด้วยเหล่าลูกศิษย์ผู้ศรัทธานับพันคนได้ร่วมกันจัดพิธีฌาปนกิจศพให้กับนายธรรมนัส ยอดคำยู หรืออดีตพระนิกรที่เสียชีวิตด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา โดยไร้เงาของนางอรปวีณา บุตรขุนทองภรรยา และลูกชายที่ไม่ได้มาเดินทางมาร่วมพิธีตามที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้แต่อย่างใด ด้านเจ้าหน้าที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยว่าตอนแรกทางญาติและคณะศรัทธาของอดีตพระนิกรได้รายงานกับทางนายอำเภอพร้าวว่าจะขอจัดพิธีฌาปนกิจศพของอดีตพระนิกรแบบเรียบง่าย แต่ใช้สถานที่ปฏิบัติธรรมดอยนางแล สถานที่ที่อดีตพระนิกรได้บุกเบิกและสร้างมากับมือทางอำเภอและอุทยานแห่งชาติศรีล้านนาจึงยินยอม แต่ พอเมื่อวานมีการนำปราสาท มาที่สำนักปฏิบัติธรรม ก็กลายเป็น ปราสาทรูปหงส์เงิน และจัด พิธีคล้ายกับอดีต พระนิกรเป็นพระระดับผู้ใหญ่ ระดับเจ้าอาวาสหรือพระเถระ ซึ่งทางอำเภอพร้าว ก็ได้ท้วงติงไป แต่ ญาติและผู้ศรัทธาก็ไม่ยอมอ้างว่า คนก็ตายไปแล้ว ต้องการจะสร้างให้สมเกียรติผู้ตาย และ ไม่ได้ ใช้ปราสาทนก หัตถีลิงแบบพระสงฆ์ระดับ ผู้ใหญ่ทางภาคเหนือแต่อย่างใด แต่ใช้ปราสาทหงส์เงินแทน ทั้งนี้อดีตพระนิกร นายธรรม รัตน์ ยอดคำยู อายุหกสิบเอ็ด ปี เป็นพระนักเทศน์เสียงทอง แห่งยุคนั้น มีสำนักปฏิบัติธรรม นับหลายสิบแห่งทั่วทั้งประเทศ แต่ ต้องกลายเป็นข่าวอื้อฉาวไปทั่วประเทศ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อย สามสิบสาม เมื่อนางอรปวีณา บุตรขุนทองออก มาแฉ ว่ามีความสัมพันธ์ และมีลูกด้วยกันกับพระนิกรจนถูกดำเนินคดี และ คณะสงฆ์มีมติ ปฐมปาราชิกเสพเมถุนกับ อิสตรี ขาดความเป็นพระ แต่ก็ยังนุ่งขาวห่มขาว ปฏิบัติธรรมอยู่บนดอยนางแลจนกระทั่ง เสียชีวิต นี่ครับคือ ข้อมูลทั้งหมด ของวัดพระธาตุดอยนางแล และอดีตพระนิกรผู้บุกเบิก วัดพระธาตุ ดอยนางแล ซึ่งเรื่องราวทั้งหมด หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มา ณ โอกาสนี้นะครับ ถ้า ท่านใดมีข้อแนะนำหรือติชมสามารถคอมเมนต์ไว้ ข้างได้ ได้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอฝากท่านกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้กับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ